ครับสวัสดีครับสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องพบพ้อกันอีกเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะพี่น้อง กับบ่าวต่ายบรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ บรรยากาศตอนบ่ายตอนแลงเนาะทุกคน มีพบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องเอ้ย อืม พาทำแม่มาเลาะพี่น้อง โอ้ ทำแม่เพิ่นก็มานำเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง เจอกันอีกแล
อื้ม
ว
บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ย
มาเที่ยว มาเบิ่งพระใหญ่พี่น้องว่าไหว้พระ
มาวัดภูมโนโลมคือเก่าพี่น้องเอ้ยปีนี้เนาะ
แม่น
ไปไปพี่น้องไป
แม่ถ่ายครับ อ่า มาเลยจ้า แม่
หนูเขียนสื่อให้บ่แม่นหนูแม่เขียนเอง
เขียนโลดแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ เอากระดาษมาให้หนูเนี่ยค่ะ คุณแม่มาจากจังหวัดใดเนาะจ้ะ
มาแต่สวรรค์เขต
โอ้ พี่น้องเฮาแม่พี่น้องเฮาอ่ะอีแม่ซื้อหยังค่ะ
คือไม่สุก
โอ้ซื้อก็ดีๆนะแม่เนาะ
แม่ปูบ่
แม่ชุบ
แม่ซุก แม่ซุก
นามสกุลค่ะแม่
สุริวงศ์สุริวงศ์
สุริวงศ์
แม่
บะบะ
มาจากแข้งไหนแม่
สวรรณเขต
ที่สวรรค์
นครไกรสอนบ่
อ่า
เมือง
แมน
เมืองจำพร
โอ้เมืองจำพอ
เมืองจำพร
บอกมือจำพร จำจะพรแล้วก็ได้จำแต่
ขอคอคอ คอเล่าจังหวัดแม่ โอ้ยค่ะคุณแม่ คุณแม่ตั้งจิตอธิษฐานหยอดตัวเองเลยนะคะ อืมอ่ะเอาความครอบครัวนะแม่เนาะพร้อมครอบครัว ถูกหลาน เอาไอ้ อนุโมทนา
สุริวงศ์เนาะ
สุริวงศ์ คุณท่านหนาวทางพญายของเรา เอาบุญเต็มๆเลย
ขออนุโมทนาบุญกับแม่สุขสุริวงศ์พร้อมครอบครัวเพิ่นเดินทางมาจากเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตสปปลาวได้ร่วมทำบุญสมทบทุนสร้างองค์พระใหญ่เป็นจำนวนปัจจัยหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุ คุณพระใหญ่เด้อแม่เด้อ
อยู่ดีไม่แห้งนะแม่เด้อโอ้ยไม่นะตายอยู่ดีไม่แห้งเด้อเป็นลำโพงใส่ลูกหลาน
เออสาธุ เออว่า ไปถ่ายเทิงๆเด้ออ้ายเด้อถ่ายวิวเทิงๆ
เป็นชั้นสี่มาเด้อบ่เด้อ
ตอนนี้กำลังอยู่ชั้นแรกเนาะทุกคน
ใส่สามพาชั้นหนึ่งมีดีค่ะ
ไป ไปกันเลยทุกคน เลาะไปนำกันเรื่อยๆ ตอนนี้กำลังสิขึ้นไปฮอดฐานพระใหญ่เนาะ ไปกันทุกคน ตอนนี้ขึ้นมาฮอดฐานแล้ว ก็สิขึ้นไป เลาะเที่ยวเลาะชม ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ปีนี้เพิ่นสร้างไปฮอดไสเลยเนาะ สำเร็จ เรียบร้อยหมดละบ่หรือว่าจั่งใดเนาะทุกคนเนาะ เฮาบ่ได้มานี่ก็ ปีหนึ่งบ่หรือสองปีเลย
สอง ปีหนึ่งปีที่สองที่สามปีนี้เอามาเลย
ปี
ปีหนึ่งกับสองปีปีแรกนี่สามปีนี้
โอ้ สามปีเลยเนาะ
สองปี
โอ้
บ่ได้มาปีหนึ่งเนาะ
แม่น
บ่ได้มาปีหนึ่ง
ปีกายนี่เราบ่ได้มาเนาะทุกคน
แล้วเลยเด้อันนี้เพิ่นเนาะ ศาลาเพิ่นนี่นะ
ไปไปทุกคนไป ไปกันเนาะทุกคนเนาะ
อืม
ขึ้นไป
เมื่อยพี่น้องเอ้ย
ชั้นแรก นี่นะทุกคน ชั้นแรก โอ้สวยงามมาก ไปกันทุกคน นี่เนาะทุกคนพอดีว่ามีเหรียญบาท ไปอีก โอ้เสียงดังแฮงกระเดาะ มาเราถ่าขึ้นลิฟต์ทุกคน ตอนนี้เราก็ขึ้นมาฮอด ชั้นสี่แล้วทุกคน ชั้นสูงสุดเนาะ เนี่ย ขึ้นมาฮอดชั้นสี่แล้วทุกคน ไปไปชมบรรยากาศข้างนอกพี่น้องเอ้ย น้องสันติก็มา ไปชมบรรยากาศข้างนอก นานๆที่ได้มาเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยโอ้ มาดูนี่ วิวสวยมาก แม่น้ำโขง เห็นแต่แม่น้ำโขง ลงไปยาวไปพู้นเนาะ แต่ว่าตัวนี้สงสัยสิเป็นอ่าหม้องสนามบิน เนาะทุกคน แม่น้ำโขง ตัวนี้นี่สิเป็น ถึงกับอ่าโรงพยาบาล ของแขวงสะหวันนะเขตเนาะทุกคน และตัวนั้นเป็นสะพาน อ่าไปเลาะต่อ
ไปสอดฝั่งนั้น
เลาะต่อทุกคน นี่ตัวนี้ก็ ทำไมเลาะ เลาะไปเรื่อยๆนะทุกคนเนาะ เอ้า ป้าน้อยก็มานำอือสบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุงดู อือ แม่น้องแพรก็มา
สวัสดีพี่น้อง
มาทุกคนมา มาเล่นนำกัน สองปีหาก็ได้มาเที่ยวนี้ แต่ว่าเพิ่นสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะเพิ่นสร้างสำเร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน บรรยากาศ ยามแลงเลยทุกคนเลย โอ้ อืม นี่เป็นข้างล่าง อู้ทางนั้นก็ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเราก็พากันขึ้นมาเลาะเนาะทุกคน พากันขึ้นมาเลาะ ดินเลาะชม แล้วก็พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนมาเลาะชมคือกันพี่น้องเอ้ย <coughs> มาหลิ้นนำกัน พอดีมีโอกาสเวลาทุกคนก็เลยมา อยู่ชั้นเทิงนี่ถือว่าโอ้สุดยอดทุกคน บรรยากาศ เบิ่งพี่น้อง <laughs> ขึ้นมาชั้นเทิงถือว่าบรรยากาศดีดีทุกคนเลย ลมพัดแรง มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมาหลิ้นนำกัน ลมพัดแรงคักอีหลี จะได้สิพาเฒ่าแม่ไปเลาะทางพู้นทางลุ่มพู้น เดี๋ยวเราสิเลาะลงไปเลาะเบิ่งเนาะทุกคน ทางด้านล่าง ลมแรงแรงพี่น้องลมแรงเป็นพิเศษ ล้อมรอบด้วยบรรยากาศ ธรรมชาติเขียวสวย โอ้นี่ชั้นสามทุกคน ชั้นสามคือยังบ่ทันได้แล้วเนาะทุกคนเนาะ
อันนี้ยังบ่ทันแล้วเนาะนี่ค่ะ
อืม
ยังบ่ทันติดอันหน้าหินอ่อน
ชั้นสามนี่ยังบ่ทันได้แล้วทุกคนเลย แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นยังบ่ได้ประดับเนาะทุกคน
งามหลายพี่น้องเอ้ย งามงามงาม
เอาไปต่ออีกชั้นสองเด้อทุกคน นี่ตอนนี้ก็ลงมาชั้นสอง ทุกคนชั้นสองก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดเนาะ ยังบ่ทันได้แล้วเพิ่น
เพิ่นกำลังเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
กำลังสร้าง แต่เพิ่นยังบ่ทันได้ อ่าทำแล้วเนาะ สร้างบ่ทันแล้วทุกคนเลย ชั้นสองกับชั้นสาม ทีมงานสร้างเพิ่นก็เฮ็ด นี่กำลังเฮ็ด เอา เลาะลงเรื่อยๆทุกคน ชั้นสองชั้นหนึ่งแล้วเนาะทุกคน โอ้ถ้าแม่เพิ่นก็ค่อยลงเพิ่นว่า
ค่อยลงพี่น้องเอ้ยเมื่อยแล้ว
อืม
เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยย่างขึ้นย่างลงกัน
ไปกันทุกคนเลย
อืม
อ่า ซ้ำสิได้มาบ่แม่นของง่ายเด้ทุกคนเลย
แม่น หลายปีพี่น้องเอ้ย
บุญบ่ฮอดย้อนบ่แก้วนี่สิบ่ฮอดดอกบ่ได้
แม่น เอาบ่ได้สร้างได้สารนำเพิ่นคือสิบ่ฮอดดอกบุญบ่ฮอดดอกพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาเบิ่งดอก
บ่ได้มาอีกดอกทุกคนเลย อันนี้ก็ว่า เออ มีโอกาสเวลาก็ พอดีว่ามาเนาะ เรามารับแม่น้องแพรแหน่
<laughs> กับแม่น้องแพรบ่มาก็บ่มีเวลาได้มาพี่น้องเอ้ย
มารับแม่น้องแพร แล้วก็เลย มาเลยเนาะทุกคน มารับมาส่งแม่น้องแพรแล้วก็เลยมาเลย แม่น้องแพรเพิ่นกลับบ้านมื้อหนึ่งแล้วเพิ่นก็กลับมาเนาะ
แม่น
แล้วก็ เราก็ เลยมาเที่ยวเลยพี่น้องเอ้ยถือโอกาสเวลานี้เลยเนาะ ไป ไปกันเรื่อยๆทุกคนเลย <laughs> เลาะไปจั่งใดก็ฝากความคิดฮอดคิดถึงไปหาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิอยู่เหนืออยู่ใต้อยู่กลางเนาะ บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาว แล้วก็ อยู่ต่างประเทศเนาะจั่งใดก็ต้อง ฝากคิดฮอดคิดถึง ฝากความคิดฮอดคิดถึงไปหา พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายนี่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยธรรมชาตินี่ดีหลายทุกคนเลย ท้องฟ้าสวยสวย ฝากความคิดฮอดคิดถึงไปหาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เราก็เลาะเที่ยวอ่าวัด แล้วเรียบร้อยทุกคน ตอนนี้เขาก็เลาะลงมาเนาะกับน้องสันติ ผู้คนเพิ่นก็มาเที่ยวหลายหลายพี่น้องเอ้ย เอาเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะทุกคน พบพ้อกันคลิปหน้าเลยทุกคนเลย ก็สิถ่ายคลิปมาอีกคลิปสองเนาะ อี พี สองพี่น้องเลย คลิปนี้ก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ ฝากคิดฮอดคิดถึงพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่ผู้สู่คนคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ได้มาเที่ยวไทยอีกคือเก่าพี่น้อง ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะติดตามชม อี พี สอง